สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีการฉีดยาฆ่าพยาธิให้หมูแม่พันธุ์นะจ้าสำหรับมื้อนี้หมูแม่พันธุ์ที่จะฉีดนะจ้าทั้งหมด 300 ตัว 300 แม่นะจ้ามาเบิ่งกันเลยนะจ้าว่ามีวิธีการฉีดจั่งใด สำหรับแม่พันธุ์ที่จะฉีดมื้อนี้นะจ้าก็ตามที่เห็นนี่เลย แม่พันธุ์ทุกตัวในฟาร์มของเราวันนี้เราจะฉีดทั้งหมดเลยนะจ้า ตามที่เห็นเลยที่นอนรอคลอดหรือว่าตัวที่คลอดลูกแล้วก็จะฉีดทั้งหมดเลยเนาะจ้ามื้อนี้ฉีดทั้งหมดให้เบิ่งกันเลย ซึ่งจะมีวิธีการฉีดจั่งใดยาตัวใดในการฉีดเบิ่งให้จบเนาะจ้า สำหรับยาที่จะใช้ฉีดเนาะจ้าก็จะเป็นยาตัวนี้เลยยาไบแม็กซ์นี่เนาะ จะมีวิธีการฉีดจั่งใดเนาะจ้ายาตัวนี้เนาะเราจะฉีด ในปริมาณ8ถึง10ซีซีโตน้อยฉีด8โตใหญ่ฉีด10ซีซีเนาะจ้ะเราจะฉีดบริเวณช่วงคอของหมูแม่พันธุ์ช่วงกล้ามเนื้อช่วงคอเข็มก็จะใช้เข็มสำหรับหมูแม่พันธุ์เข็มใหญ่เนาะจ้ะ ซึ่งยาตัวนี้สามารถเก็บในอุณหภูมิปกติได้เลยเนาะจ้ะ สำหรับยาตัวนี้ที่จะใช้ฉีดเนาะ6เดือนเนาะจ้ะจะฉีดเทื่อหนึ่ง สำหรับวิธีการฉีดเนาะจ้ะสำหรับยาตัวนี้มันก็จะมีแบบลักษณะของยาคือเหนียวหนืดเนาะ ฉะนั้นวิธีการฉีดเนาะจ้ะหลังจากที่เราเบิ่งหมูพิจารณาหมูแม่นี่แล้วว่าหมูแม่นี่โตใหญ่ เราจะฉีดในปริมาณ10ซีซีเนาะจ้ะ ซึ่งสำหรับวิธีการฉีดก็คือ เราจะค่อยๆปล่อยยาเนาะจ้ะจะค่อยๆปล่อยยาเพราะว่ายาตัวนี้มันเหนียวหนืดถ้าเราปล่อยยาเร็วมันก็อาจจะเฮ็ดให้คอหมูไข่เป็นหนองเป็นฝีได้ฉะนั้นวิธีในการฉีดก็คือเราจะค่อยๆปล่อยยาเข้าไปเนาะ สำหรับเวลาเราแทงเข็มเข้าไปแล้วแบบนี้เนาะถ้าหมูแม่พันธุ์ตัวใดที่มันค่อนข้างดิ้นเนาะจ้ะอย่าเพิ่งปล่อยยา อย่าเพิ่งปล่อยยา ให้หมู ให้มันนิ่งก่อนเราจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อยยาเนาะ สำหรับวิธีการฉีดก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ หลังจากที่ฉีดยาตัวนี้ไปแล้วเนาะอาการของหมูจะมีลักษณะอาการแบบนี้นะจ๊ะก็คือ บางโตเนาะจ้ะบางโตที่ได้รับยาตัวนี้ไปแล้วอาจจะบ่ทันได้กินข้าวอาจจะเบื่ออาหารแหน่แต่ว่ามื้อสองมื้อก็จะคืนปกติเนาะจ้ะมื้อสองมื้อก็จะหายแต่ก็มีส่วนน้อยที่จะ บ่กินอาหารแต่ก็มีโอกาสที่สิเกิดขึ้นได้ แล้วก็ยาตัวนี้ เนาะจ้ะหลังจากที่ฉีดไปมื้อแรกจะบ่ทันได้เห็นผลหยังเนาะมื้อแรกจะบ่เห็นผลหมูก็ยังปกติอาการปกติกินข้าวแหน่บ่กินข้าวแหน่ก็มี แต่ว่ามื้อที่สองมาเนาะจ้ะมื้อที่สองมาพยาธิเนาะจ้ะพยาธิของหมูจะออกมา บ่ว่าจะเป็นพยาธิตัวเล็กตัวน้อยจะออกมาเนาะ แล้วก็ ยาตัวนี้รักษาก็คือรักษาพยาธิภายในท้องภายในลำไส้นี่ล่ะ แล้วก็รักษาอาการคันตามผิวหนังของหมู เราจะสังเกตได้ว่าหมูมันจะคันยุกๆยิกๆเกา มันจะดิ้นนุกนิกนุกนิกเนาะจ้ะ ถ้าฉีดยาตัวนี้ไปอาการคันก็จะทุเลาลงเนาะจ้ะ อาการคันจะทุเลาลงแล้วก็ พยาธิก็จะออกมานำ ก็เคยเห็นมีคนสอบถามมาเกี่ยวกับยาฆ่าพยาธิเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะ บางทียาฆ่าพยาธิของเรา เราอาจจะบ่ได้อยู่ในรูปแบบฉีด ก็มีผสมในอาหารบ้างเนาะจ้ะ มีผสมในอาหารบ้าง เพราะว่าสังเกตได้ว่าเวลาเราทำความสะอาดคอก เราก็จะเห็นพยาธิออกมาตามเวลาเราทำความสะอาดนี่แหละ ก็จะเห็นเนาะ ก็สิผสมยาผสมหยังเข้าในอาหารให้หมูกินไปเนาะจ้ะ สำหรับยาทุกตัวที่ใช้เนาะจ้ะ จะเป็นยาที่อยู่ในเกาหลีเนาะ ฉะนั้นผู้ใดที่เบิ่งคลิปหลายๆคลิปแล้วอยากได้ยาที่มีลักษณะคล้ายๆกันเนาะจ้ะ สามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้เด้อ ค้นหาแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ เนาะ มันจะมีวิธีการสั่งซื้อ เราก็ลองค้นหาเบิ่งเนาะ บ่ว่าจะเป็นปืนฉีด บ่ว่าจะเป็นเข็มสายยางฉีดหมู อิหยังพวกนี้สามารถค้นหาแล้วเราก็สามารถสั่งซื้อได้เด้อจ้ะ ลองค้นหาเบิ่ง ยาคล้ายๆกัน ยาเจ็บขายาอิหยังที่เฮ็ดคลิปลงหลายๆน่ะจ้ะ ก็ลองค้นหาเบิ่งเด้อ มันมีอยู่เด้อจ้ะ มันมีอยู่เนาะ ลองค้นเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ เกี่ยวกับนี่ล่ะ ฉีดยาฆ่าพยาธิให้หมูนี่ล่ะจ้ะ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ หวังว่าสิเป็นประโยชน์เนาะ อยากเบิ่งอิหยังก็คอมเมนต์มาอีกเด้อจ้ะ มีเวลาว่างก็จะมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแบบนี้ล่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ฉีดยา 300 โตเนาะจ้ะ ยาวไปเลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อจ้า เข้าไปอ่านคอมเมนต์ทุกคนเด้อ ผู้ใดที่คอมเมนต์ ผู้ใดเข้าไปกดไลค์ เข้าไปอ่าน แต่ว่าบางคนก็บ่ได้ตอบเนาะจ้า ก็จะเฮ็ดเป็นคลิปตอบแล้วกันเนาะ สำหรับคนใดที่บ่ได้ตอบเนาะจ้า ก็จะมีแหน่ ถ้าว่างก็จะมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า